เมอนี่เอใช่เมออันนี้จุยกระแก่จุยกระแกขาเตี้ยวใช่ไหมไม่ดึงหางโอ้ชิคกี้ก้างใช่ไหมใช่ รรสบายดีสวัสดีครับทุกคนยินดีตอนรับเข่าสู่สองม่าท่องตอนนี้ท่องกับยูทีสนามไส้นะสำหรับคลิปนี้ว่าท่องจะพาทุกคนมา,าเลื่อนส้มสถานีสนามไส้นะวันนี้จะพา ซาวพมานะมาส้มสถานีรถไฟนะไปที่ห้องอไปเรินส้มกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะตอนนี้เฮากำลังจะขึ้นไปขึ้นไปข้างบนใช่ไหมไปขึ้นเลย cây màu hết màu con nhớ nữa. quân nhớ như đi thằng Mẹ. สวยไหมที่นี่สวยไหม,ไม,มแฮบบปปี้ไหมอันนี้ไม่ใส่ทางออกหรออันนี้ใส่ไหมบบทางออกใช่ไหม,ไม,ไมนีออมออมออม่นี่ออกได้ไหมออกได้ไหมออกได้ไหมนี่ออกได้ไหม

Hi นี่ออกได้มไหมออกอได้ไหมวันนี้พาสาวผ้ามามาเดินส้มสถานีรถไฟเนาะนี่อะไร อะไรนะใช่ไหมนี่ไม่ใช่ที่ไหนบัดไปบัดพี่ป้าพี่ป้าพี่ป้านี่พูดเลยพูดไลน์นู่นพี่รู้วันนั้น อันนี้จะเป็นตรงที่ออซื้อตัวรถไสานนี่เคยเห็นไหมนี่นี่นี่อะไรอะไรคู่โกมาเคยเห็นไหมชื่ออรม ยาะเยอะกว่านะวะโอเคี่้ไงใช่ไหมไม่เหมือนพคว่าต้องมียนี่า้ยีีดเี่ยวกอะไรสิเราเลย่้าอยู่ดอะุยเนี่ยะพชิคกี้บัตเจ๋งเลยเนี่ยนี่อะไรจะยืดหรอัดแล้วพูดชิกเงเยองอยู่บ้างนะะ ยาตายแล้วก็ซะแล้วยอมยีจีตัว10ชื่อคิดกันข้างนี้ก็มีก็แล้ว you know ว่าโอ๊ยถ้าว่าชื่อคิดถ้าดูอัชชะตอนอย่าอยู่ชื่อมาก็กูก็มาชื่อแต่ว่ามีออปชั่นนี้มาซีเว่นคลัสเตอร์ดูว่าขึ้นได้ชื่อคิดนี่ก็มี เยอะแยะนี่ของโบราณเนี่ยอันนี้โมเดลโมเดลจำลองนี่ไงแม่ แม่แม่แมนี่อันนี้ประมาณนะยา้อนาเรีตันระยะอลยี่สิบคนได้ยี่สิบคนใช่นี่สาวไม่เป็นไรไปได้โอ้เรามีไหมไม่ไม่ นี่ไงมานี่ไงมานี่ไงมิวสิกมิวสิกอ๋อนี่แจใช่ไหมใช่นี่แจเอาได้ไหมคะเอาไม่ได้นี่ไง

ใช่เลยอัอะไร่อ๋อ้ย US dollars ต้ a งไม่าอง้แตูแว่าอะไรโอ้ยอันนี้ US ี <Baz. S 1> US

ช่วยไปเก๋กวยเตี๋ยวใช่มั้ยอืออะอู้ชื่อชื่อกาอ๋อใช่เคกาอ๋อว่าใช่มั้ยใช่กัวเออจอกชิจอกเย็นเซ็ดขึ้นไปแล้วไปนิ่มๆดูดิจี้ไปแล้วเผอหมาดูยังไม่มี นู่นตรงนั้นตรงที่เราอยู่นี่อันนี้ข้างบนข้างบนจะเป็นแบบนี้นี่ทางที่เราจะขึ้นไปนี่ข้างบนเป็นแบบนี้นี่ตรงที่เราอยู่รถไฟรถไฟ

นี่ทางนี้นี่เราอยู่ตรงนี้สถานีสนามไสที่เราอยู่ พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยนะเขาพูดพูดภาษาอะไรภาษาพมา่าตอนนี้เขากำลังขึ้นไปข้างบนนะ này tàng sát เขาบอกว่าเข้าไม่ได้ใช่ถ้าเข้าเสียตังวัดพระแก้วตอนนี้เขากขึ้นมากข้างบนเห็นไหม,มเหมือนไหมเหมือนที่เรารู้ในรูปไหมเหมือนนะ พจะประมาณนี้นะทุกคนทาให้ทาให้มักคลิปกะอย่าลืมกดซับสไครต์กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เบาท่องเด็ดคลิปต่อไปเนเด้อสำหรับคลิปมีเบาท่อง่ะขอตัวลาไปก่อนแล้เวเจอกันคลิปต่อไป